พี่พี่ทำการบ้านนะ อ่า พี่ทำการบ้านนะ เด็ก มีเด็กผู้หญิงนะคะ กวนนะคะ มีน้องสุดท้องกวนอยู่นะคะ พี่ทำ อืม อ่า ออกกล้อง อ่า อ่า น้องอยากออกกล้องเหรอ เฮ่เฮ่ครูกันครู ครู เฮ่ ครูกัน ครูกัน เฮ่ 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 ไม่เอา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 ใส่หัวก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใส่หัว นะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย กวนเหรอหนูกวนเหรออ่ะไม่เอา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 มาเต้นละบัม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 อันนี้เด็กเก้าเดือนนะ
นั่งทำงานไปดีปอน
นี่เด็กเก้าเดือนนะคะ
ทำงานมาอีก
นี่เด็กเก้าเดือนนะ เริ่มเริ่มพัฒนาการนะ อ้าว ดูเด็กสองคนนี้นะอาชื่อเด็กชายอะไรครับคนแรกอ้าว
ชื่อเด็กชายเกียรติศักดิ์เหลืองสวง
อยู่โรงเรียนอะไร
ที่บางกอง
ที่มังกรอะไรเบียร์ ชื่อเด็กชายอะไร
ชื่อเด็กชายอนุชิตอมเมี่ยง
อยู่ชั้นอะไรครับ
ชั้นล่าง
ปอะไร
ปหนึ่ง ปหนึ่ง
เออ คุณครูชื่ออะไร
คุณครูชื่ออะไรครับ
คุณครูถามชื่ออะไร ที่สอนน่ะ
ชื่อบิ ชื่อเบียร์
คุณครูที่สอนชื่ออะไรไม่ใช่ถามว่าคุณครูชื่อเบียร์คุณครูที่สอนชื่ออะไร คุณครูที่สอนหนูอะชื่ออะไร
อนุชิตอมเมี่ยง
คุณครูที่สอนหนูเนี่ยที่สอนที่โรงเรียนน่ะชื่ออะไรไม่ใช่ชื่ออนุชิตอ่วมเมี่ยงคุณครูคุณครูชื่ออะไร คุณครูที่เรียกอะ
เนี่ยคุณบ้านใช่ไหม
คุณครูที่สอนประจำชั้นน่ะชื่ออะไร
ชื่อครูดีด้า
เออ มันอนุชิตอะไรล่ะ
อนุชิตอมเมี่ยง
ไม่ใช่ถามว่าคุณครูประจำชั้นที่สอนนะชื่อคุณครูอะไร
คุณครูดีด้า
เออดีด้าก็ดีด้าไม่ใช่อนุชิต อ่าแล้วหนูหนูอ่ะ เป็นอยู่โคอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนสองเดือนแล้วอ่ะ ท่องอะไรเป็นบ้างอ่ะ
กอไก่
กอไก่ถึงฮอนฮูกได้ไหม อะไรท่องท่องให้ฟังสิ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด
อืม
คอควาย
อืม
คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ชอโซ่ ชอเซอ ยอหญิง นสุธา ตะมันตัก ถอฐานจมันโท ทอเท่านอเนนดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งผอฝาพอพานพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนรอสาราถอฤาษีสอเสือหออีบอจุฬาออ่างคอนะคู่ตาโต
เออ บ๊ายบาย ไปก่อนคร
ได้คัรับ
บเดี๋ยวผมมาสอนมาเรียนใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคนครับที่เข้ามาดูผม
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาเรียนใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีด้วยทั้งสองคนสวัสดีครับ